กับติดยา อันไหนน่ากลัวกว่ากันมันเขียนมาจริงๆนะ มันเขียนมาจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะ แต่มันเขียนเป็นภาษาอังกฤษมา HEE มันก็หอหีบสระอีแหละพูดง่ายๆมัน E เหมือนกันอะนะ คือ เราต้องดูว่าการติดผู้หญิงเนี่ย มันน่ากลัว ก็คือเราอาจจะไปหลงงมงายหลงกับผู้หญิงคนนี้มากเกินไปจนเสียเงินเสียทองมากมาย แต่การติดยาเนี่ยมันขาดสติ มันเดินไปสู่ความประมาทนำไปสู่ความตายได้ ไอ้ตัวเหตุปัจจัยตัวเนี้ย มันเป็นอันตรายต่อชีวิตเราอย่างยิ่งอันตรายมาก การติดยาเนี่ยมันเดินไปสู่ความตายเดินไปสู่การเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นให้ได้ยากแต่การติดผู้หญิงคนหนึ่งด้วยความหลงไหลได้ปลื้มในชีวิตเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ส่งผลหรือส่งความเบียดเบียนเดือดร้อนต่อใครมันอาจจะเบียดเบียนเดือดร้อนแค่ตนเองแต่ยังไม่ถึงกับการเบียดเบียนเดือดร้อนผู้อื่นแต่การติดยาเนี่ยถ้าไม่มีเงินซื้อมันจะเริ่มอะไรขโมยมันจะเริ่มลักทรัพย์เมื่อขาดสติมันจะเริ่มทำลายเบียดเบียนคนอื่นแล้ว สุดท้ายแล้วการติดยาเสพติดก็ยังอันตรายกว่าติดผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ดีหรือติดอวัยวะเพศติดหอยแล้วกัน สุดท้ายแล้วมันก็ยังติดน้อยกว่า มันยังมีโทษมีภัยน้อยกว่า แต่ถ้าเราติดหอยแต่เรามีสติสัมปชัญญะในการรู้อยู่กับปัจจุบันขณะรู้ความพอประมาณความยิ่งหย่อนเพราะการติดผู้หญิงเนี่ยมันยังมีโอกาสในการอะไรพิจารณาใคร่ครวญได้ว่าอันนี้มากเกินไปและอันนี้น้อยเกินไปอันนี้พอดีพอดีมันยังมีสติพอระลึกได้แต่ติดยาระลึกอะไรไม่ได้เลยมันจะอยู่ในความเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์เพียงอย่างเดียว